อาจารย์สุทธิณัฐ สุนทรกลัมนะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาเกษตรและทรัพยากร คณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร วันนี้เรามาศึกษาธรรมชาตินะครับในพื้นที่ที่เป็นระบบนิเวศแบบป่าเต็งรังของอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าในช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมีพันธุ์พืชอะไรขึ้นอยู่บ้างนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเดินหาดอกเข้าพรรษาดีกว่าพี่ยุทธ เหมือนเห็นอยู่แต่ว่าช่อมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นพืชอีกสกุลหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยู่ในวงขิงเหมือนกัน ก็คือเข้าพรรษาหรือว่าหงเหิน อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นชนิดเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีตัวส่วนของใบประดับเนี่ยหลายสีนะครับ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นสีชมพู ต้นนี้ก็จะเป็นสีขาว จริงๆความหลากหลายของสีเนี่ยมีมากกว่านี้อีก อันนี้เราจะยังไม่เห็นส่วนของดอกมันบานออกมานะครับ ก็ยังเห็นเป็นส่วนของแบล็กอยู่ อย่างกลุ่มนี้นะครับก็จะนิยมใช้ประโยชน์เป็นไม้ประดับนะครับ โดยเฉพาะพวกไม้กระถางนะครับ เพราะว่าลักษณะของทรงต้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันค่อนข้างกระชับนะครับ ไม่ไม่รกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดอกเนี่ยจะออกที่ปลายยอดนะครับ ออกเป็นพวงออกมา อันนี้ถ้าบานเต็มที่นะครับ ลักษณะของช่อดอกเนี่ยก็จะคล้ายๆดอกกุหลาบนะครับ มันตัวใบประดับเนี่ยมันจะซ้อนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่ากลอบบ้าโลเซีย นะครับ คำว่าโลเซียเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าสีชมพู เพราะนั้นจะเห็นว่ามีใบประดับเนี่ยหลายสีมากนะครับ ตัวดอกแท้ก็จะอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ยังไม่บานที่เห็นเป็นสีเหลืองๆ กลุ่มนี้เนี่ยในพื้นที่นาว่าเนี่ยครับมีความหลากหลายของสีสันเนี่ยค่อนข้างมาก มีตั้งแต่สีขาว สีชมพู สีแดง แดงเข้ม สีม่วง สีเขียวก็มี ถือว่าเป็นแหล่งพันธุกรรมที่ค่อนข้างน่าสนใจในการนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีมูลค่าสูงขึ้น อันนี้เราก็จะเป็นเข้าพรรษานะครับที่มีการบานของดอกแท้อยู่นะครับ อย่างดอกจริง อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของดอกนะครับ ลักษณะเนี่ยถ้าเรามองทางด้านข้างนะครับ จะเหมือนกับ หงส์เป็นที่มาของชื่อหงเหิน ตัวเกสรนะครับจะอยู่ทางด้านบนนะครับ ปลายเกสรเพศเมียก็จะอยู่ตรงปลายของตัวก้านตรงนี้เลยนะครับ เกสรเพศผู้ก็จะอยู่ติดกันนะครับ ส่วนกลีบดอกเนี่ยก็จะมีการลดรูปนะครับ เป็นลักษณะเฉพาะมากๆเลยครับของพืชใน สกุลหงเหินนะครับ หรือว่าเข้าพรรษา ที่ได้ชื่อว่าเข้าพรรษาเนี่ยเพราะว่า ออกดอกช่วงใกล้กับ วันเข้าพรรษานะครับ ในจังหวัดสระบุรีนะครับ โดยเฉพาะ บริเวณใกล้เคียงกับวัดพระพุทธบาทนะครับ ก็จะมีงานเทศกาลนะครับ จะมีการถวาย ดอกเข้าพรรษาเนี่ยเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับในงาน ก็ถือว่าเป็น พืชสกุลที่ ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับศาสนาของประเทศไทย ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นพืชอีกสกุลหนึ่งในวงขิงเหมือนกันนะครับ เราเรียกว่าสกุลเปราะ หรือว่าทางภาคอีสานเนี่ยจะใช้คำว่าตูบหมู ใบก็จะมีลักษณะค่อนข้างกลม หรือว่ารูปไข่ ต้นหนึ่งเนี่ยจะสร้างใบประมาณ สองถึงสาม ใบเท่านั้น และใบในระยะที่ยังม้วนอยู่แบบนี้ครับ ชาวบ้านก็จะนิยมนำไปรับประทาน ทั้งที่เป็นการลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ หรือว่าจะเอาไปซอยใส่ไข่ทำเป็นไข่เจียวก็ได้ครับ อันนี้ก็จะมีการนิยมบริโภคกันในหลายพื้นที่เหมือนกันครับ ในประเทศไทยที่ที่มีการพบพืชสกุลนี้ขึ้นอยู่
ผมเคยกินกับป่นกับแจ่วนะอาจารย์อร่อยมาก
ครับ
อือฮึ
ก็รสชาติก็จะซ่าๆนิดๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่อืม อร่อยครับอร่อย
ครับ อ่าตอนนี้เราก็เดินมาเจอกับพืชในวงกล้วยไม้ เป็นกล้วยไม้ดินซึ่งพบได้ค่อนข้างกว้างในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าดอกของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะสวยงาม ก็คือว่านจุงนาง เป็นกล้วยไม้ดินซึ่งมีหัวมีลำต้นใต้ดินนะครับ ก็จะพักตัวในหน้าแล้งนะครับ แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาพร้อมกับดอกในช่วงต้นฤดูฝน ดอกก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับ เป็นช่อนะครับ โค้งลงด้านล่าง ในบางความเชื่อนะครับ ก็มีการนำช่อดอกไปทำเป็นมวลสารเหมือนกันนะครับ มีความเชื่อเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ อันนี้ก็จะพบหลายต้นเลยนะครับ ดอกเนี่ยจะไม่ไม่ได้มีกลิ่นหอมนะครับ แต่ว่ารูปร่างเนี่ยค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะครับ ด้านในเนี่ยเราก็จะเห็นส่วนของกลีบปากเนี่ยมีแต้มสีเหลืองคล้ายๆกับในกระเจียวนะครับ ก็เป็นตัวที่ นำทางกลุ่มพวกแมลงที่ช่วยผสมเกสรเนี่ยให้เข้ามาที่ดอก นะครับ แล้วก็ในช่อนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าเริ่มมีการติดผลแล้วนะครับ เป็นผลอ่อนๆอยู่ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่มันห่างไกลกันไม่มากนะครับ แค่เพียง สองร้อย เมตรเนี่ยระบบนิเวศเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากป่าบุงป่าทามที่เป็นที่อยู่ของบุษลินนะครับ ขึ้นมาเป็น ป่าเต็งรังนะครับ ซึ่งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆเนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่า ชนิดพันธุ์ของพืชเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับ ทั้งพืชในวงขิงนะครับ แล้วก็พืชในวงกล้วยไม้ อันนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าหากเราเนี่ยมีการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ อย่างรู้คุณค่า แล้วก็ใช้อย่างพอดีนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถมีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยใช้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ ก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติหรือว่า เอส ดี จี ซึ่งเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็ยังสอดคล้องกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับ ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือว่าอพสทด้วยครับ